รู้สึกหน้าตาสดชื่นกันนะ ขนาดช่วงบ่ายแล้ว นะครับ ผมสมศักดิ์สงคราม ตำแหน่ง เอส เอส ดี ผู้แนะนำก็คือคุณลุงประกอบนวลละอองและคุณหมออุษา อยู่ในสายงานของคุณปัญญาฤทธิ์ และพี่หญิงนะที่ผมเรียกอยู่ นะครับ ผมเข้ามาทำงาน DXN รวมถึงปัจจุบันก็ห้าปีนะครับ ผมสมัคร ก็ทำเลยนะครับ หลายคนในที่นี่สมัครแล้วอาจจะไม่ทำ รอห้าปีแล้วก็ทำ แต่ผมนี่สมัครวันแรกผมทำเลย เพราะผมเห็นโอกาส โอกาสที่ผม ได้มาทำ DXN ก็เพราะว่า ภรรยาผมป่วยเป็นโรคกระดูกทับเส้น นะครับ เป็นกระดูกทับเส้น แล้วก็ทานไปสักประมาณสามเดือนก็หาย ไม่ต้องผ่าตัด ผม มีเหตุ บันดาลใจว่า เอ๊ะ เมื่อภรรยาผมทานแล้วหายเนี่ย ผมน่าจะสร้างธุรกิจได้ ใช่ไหม ผมก็เลย แนะนำให้กับ บรรดาญาติๆผมก่อน นะครับ อันนี้ก็คือ ส่วนหนึ่งของของการเริ่มต้น เรากินหายเป็นตัวอย่าง แล้วก็แนะนำให้กับญาติๆ นี่คือแรงบันดาลใจของผมนะครับ ก็แนะนำให้กับเพื่อนๆ คนที่รู้จักที่เขาเป็นโรค อะไรก็ได้เราพอที่แนะนำได้ก็โอเคแนะนำไป แต่มันไม่ได้หยุดแค่นั้น ผมแนะนำให้เขากินเขาใช้ ผมเองก็กินใช้อยู่ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องรายได้ นั่นคือแรง แรงจูงใจ DXN เนี่ยมีแรงจูงใจเยอะ นะ ผมซื้อกินซื้อใช้ในแต่ละเดือนผมก็มีรายได้ จากรายได้ที่ผมมีอยู่แล้ว ผมก็มีรายได้เพิ่ม นะครับ ทีนี้พอผมมีรายได้เพิ่มแล้ว ผมรู้หนทางว่า มันน่าจะมีมากกว่านั้น พอผมเช็คไปเช็คมา เออ มันมีรางวัลพิเศษนี่ เออ มันไม่ได้กำหนดเวลานี่ ใช่ไหม ถึงเมื่อใดเรารับเมื่อนั้น รางวัลพิเศษตรงนี้ใครได้รับบ้างยังครับ หมื่นห้าร้อย ได้เลยใช่ไหม เจ็ดหมื่น เนี่ย คือ คือเหตุแรงจูงใจของผม คิดว่าผมเองเนี่ยจะได้ประมาณ ต้นปีใช่ไหมคุณนุ้ย ต้นปี เจ็ดหมื่นแน่นอนเลย เพราะมี อยู่รหัสเดียวที่ครบ
รหัสเดียว ค่ะ
หกหมื่น อันนี้คือแรงจูงใจนะ แรงจูงใจที่ทำให้เรามีพลังที่จะก้าวเดินต่อไป ผมเชื่อว่าหลายคนที่ยังไม่รู้ หรือทุกคนที่รู้แล้วก็ พยายาม พยายามให้ถึงนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ว่ามันมีเป้าหมายชัดเจน นะ เขาไม่ผลักเราให้ออกจากเส้นทาง เราเดินยังไงก็ได้ มันครบอยู่แล้ว เขาไม่กำหนดเวลา นี่คือแรงจูงใจ นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ผมได้ตั้งเป้าไว้ว่า ตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผมทำเนี่ย ผมตั้งเป้าว่า ในระยะ ระยะสั้นก็คือ ผม กินใช้ ผมก็ได้รับ หมื่นห้าร้อย ได้รับ เจ็ดหมื่น แต่ระยะยาวที่ DXN เขาเปิดโอกาสให้เรารู้ไหมว่าอะไร หลายๆคนบอกว่าเออขึ้นตำแหน่ง ซี เอ สูงสุดนะจริงๆแล้วมันมากกว่านั้น ใช่ไหมหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จเขาเห็นโอกาสเขาเปิด center เอง บริษัทเขาให้โอกาสนะครับนี่คือเป้าหมายของผมในระยะยาว เพราะอะไรเพราะว่าอย่างไรเสีย DXN ก็ทำให้เราสำเร็จ มันอยู่ที่เรา นะครับนี่คือสิ่งที่ที่ผมภูมิใจว่า ใช่แล้วแหละที่ผมเลือกผมเลือกไม่ไม่ไม่ผิด นะครับ ผมแน่นอนไม่ผิดสิ่งที่สำคัญที่ผมได้ระยะห้าปีก็คือเรื่องสุขภาพ ภรรยาผมหายแม่ยายผมหาย ญาติญาติผมที่กินหายเพื่อนผมหายตัวผมเองกินทุกวันร่างกายก็สมบูรณ์ไม่เจ็บไม่อดไม่แอด นะครับแล้วก็ส่วนที่สองก็คือรายได้จากรายได้หลักที่ผมมีอยู่แล้วผมทำควบคู่ไปกับงานปัจจุบันที่ผมทำอยู่มันลงตัวหมดเลยมันไม่จำเป็นต้องต้องเราเลือกเอาทางใดทางหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีทางเลือกเลือก DXN คุณเลือกถูกแล้ว แต่ผมเนี่ยผมมีสองทางเพราะว่าผมผมมีก่อนหน้านั้น ผมก็เลยทำคู่กันไปมันลงตัวพอดี สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคือความสุขที่ผมได้รับจาก DXN ก็คือได้มาร่วมประชุมกับเพื่อนๆนะครับผมรู้จักคนนั้นคนนี้ผมไปไหนมีคนรู้จักกันไปหมดอย่างน้อยเรามีเพื่อน ไปไหนคนรู้จักเราก็ภูมิใจแล้ว เราก็ดีใจ รถไปเสียกลางทางที่ไหนเราก็ใจเราได้มาประชุมกันเห็นหน้ากันทุกทุกครั้งทุกเราก็สนิทสนมกันเองเราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ครับสุดท้ายนี้ ใกล้จะปีใหม่นะแป๊บเดียวนะครับผมขอให้ทุกคน เชื่อมั่นในตนเองว่าสิ่งที่ท่านมานั่งอยู่ตรงนี้ท่านมาถูกที่แล้ว นะครับท่านไม่ต้องกลัวว่า DXN จะทิ้ง staff ทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ นะครับแล้วก็ทุกๆคนถึงไม่ใช่ staff หรือว่าสายงานเขาพร้อมที่จะให้คำแนะนำอย่างผมก็พร้อมให้คำแนะนำ นะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ในช่วงที่จะขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ